รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่องไป ไร้ขีดไร้จำกัดไร้จำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว แบบ Exclusive
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
มากกว่าเที่ยวสัปดาห์นี้พบกับถ้ำเลสเตโกดอน พายเรือแคนูชมความงดงามภายในถ้ำกับกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ พาเที่ยวอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ร่องเรือยามเย็น ถนนคนเดินณเกาะหลีเป๊ะ พบความมหัศจรรย์ที่เกาะหินงาม กิจกรรมดำน้ำดูปะการัง และอีกมากมายกับที่นี่มากกว่าเที่ยว สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป
สวัสดีครับ ตอนนี้รายการมากกว่าเที่ยวนะครับ มาที่จังหวัดสตูล แล้วก็ผู้ใหญ่สองท่านด้านข้างผมนี้นะครับ
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการครับ
ตัวย่อก็คือ TCEB ใช่ไหมครับ
TCEB ครับ
นะครับ อันนี้คือท่านผอภูริพันธ์บุญนาคนะครับ
ภูริพันธ์ครับ
แล้วก็ด้านข้างอีกผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็คือนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศ
ครับ
ครับ
หรือว่าสทน
ใช่ครับ
คุณยุทธชัยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ เดินทางมาสำรวจที่จังหวัดสตูลกัน
ครับ
ท่านผอครับที่จังหวัดสตูลเนี่ยหรือว่าการเดินทางทริปเนี้ยมาเยี่ยมเมืองสตูลเนี่ยด้วยจุดประสงค์อะไรครับ
ทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับสำหรับโครงการที่เราจะนำกลุ่มบริษัทนำเที่ยวนะครับเพื่อที่จะ ดูเรื่องของการจัดการประชุมนะครับโดยเน้นในเรื่องของโครงการพระราชดำรินะครับเราจะไปดูโครงการพระราชดำริที่หลีเป๊ะนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งอยู่ในจังหวัดสตูล
ครับ
นะครับก็จะเป็นจุดแรกนะครับเราบินมาจากกรุงเทพนะครับบินผ่านแล้วก็ลงที่จังหวัดตรังนะครับแล้วก็เข้ามาถึงจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็มาดูแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก่อนนะครับ
ครับ สตูล อืม
ก่อนที่จะไปที่หลีเป๊ะครับ
อ๋อครับ พี่พี่ต้อยฮะหรือว่าท่านนายกเนี่ยเคยมาที่นี่หรือยังครับพี่ต้อยครับ
ครับ ยังเลยครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาร่วมค้นหาสิ่งที่ทางผู้ประกอบการเขาบอกเราว่าตรงจุดตรงเนี้ย
ครับ
มีความเก่าแก่มากกว่าห้าร้อยกว่าล้านปีที่แล้ว
อืมเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะงงนะว่าทำไมท่านนายกต้องใส่หมวกด้วยเพราะนี่คือท่านนายกเขาเตรียมตัวที่จะ
นะครับ
ก็เรียกว่าเข้าถ้ำเลสเตโกดอนนะฮะเพราะว่าลักษณะการเข้าเนี่ยก็คือต้องพายเรือแคนูนเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะครับ
ครับคือ
หนึ่งลำก็คือนั่งได้แค่สองท่าน
ใช่ครับใช่
รวมคนพายอีกหนึ่งท่านเป็นทั้งหมดสามท่าน
ใช่ ครับ
นะครับอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัย
เป็น เป็นมาตรฐานปกติ
แล้วก็
ของความปลอดภัย
เสื้อชูชีพด้วยท่านนายกเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ครับครับมีมีความเรียบร้อยนะฮะแต่ข้างในก็ไม่ได้ว่ามีอะไรที่มันวิบากหรือว่าลำบาก
นะครับ ครับ
นะครับเพียงแต่ว่านี่เป็นมาตรฐานการท่องเที่ยวตามปกติที่ต้องมีอุปกรณ์ safety ไว้
ครับ
ให้นักท่องเที่ยว
โอเคเดี๋ยวผมกับท่านผอ.
ครับ
ไปเตรียมตัวก่อน
ครับ
เปลี่ยนชุดอีกนิดนึงแล้วก็เพื่อ
ใช่ครับ
ท่องไป
ไปสำรวจถ้ำกัน เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ ครับ
นะครับ
จัดไปแบบ Exclusive เพราะ
ครับตอนนี้นะฮะเรากำลังเข้ามาสู่ภายในถ้ำเลสเลโกดอนนะครับซึ่งมีความยาว สี่กิโลยาวที่สุดในเมืองไทยนะครับตอนนี้บางช่วงเนี่ยเวลาน้ำลงเนี่ยนะครับเราต้องพายเรือผ่านแก่งไปบางทีต้องยกเรือนะครับแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปลงเรืออีกต่อหนึ่งนะฮะเพราะช่วงนี้เนี่ยน้ำกำลังจะขึ้นนะครับน้ำกำลังจะขึ้นนะฮะแต่ความสนุกสนานมันอยู่ตรงนี้แหละครับนะฮะการที่เราได้พายเรือเข้ามาชมความสวยงามภายในถ้ำจะได้มีผจญภัยกันเล็กน้อยนะฮะ
จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
ถุง เอาถุงกลับไปด้วยนะครับอ้าวเตรียมตัว นับหนึ่งถึงร้อย โอเคครับ วันนี้นะคณะของเราก็ได้มาที่ถ้ำสเลโกดอนนะครับได้มาทำ CSR ปล่อยกุ้งก้ามกรามนะครับซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ท่านสามารถพานักท่องเที่ยวมาทำได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนอกจากจะชมความสวยงามของถ้ำแล้วเรายังได้เรื่องของการอนุรักษ์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อนะครับยังมีอะไรให้ชมอีกมากเลยครับเชิญครับ โอ้อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะกลางถ้ำนะครับ เหมือนโคมไฟนะครับ สวยมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนเราได้ลอดท้องช้างเลยนะฮะ เออดูความสวยงามครับ ตรงนี้เราก็มาเกือบจะถึงปลายสุดแล้วครับดูนะครับ ธรรมชาตินะครับก้อนหินก้อนนี้นะครับสวยมากนะครับมีซิลิก้านะครับเป็นเพชรแวววาวจริงๆเลยสวยสมบูรณ์แบบมากนะครับอันนี้โอ้โหอยากให้ทุกคนมาเห็นนะฮะ เออเหมือนโคมไฟห้อยเลยนะฮะเออสวยมากครับอันนี้สวยมาก ไอ้ยา นะฮะอยากให้ทุกท่านมาเห็นนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากนะครับ นะอันนี้เราใกล้ที่ปากมาประมาณสักสามกิโลกว่าๆแล้วนะฮะ นะครับตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาจนถึงปลายถ้ำแล้วนะครับซึ่งเป็นรูปหัวใจนะฮะที่เขาบอกว่าเรามาตามหาหัวใจที่ปลายถ้ำก็คือที่บริเวณจุดนี้เองนะฮะเป็นบริเวณจุดสิ้นสุดการเที่ยวถ้ำเลสเตโกดอนนะครับแต่ยังไม่ท้ายที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อข้ามตรงนี้ไปนะฮะไปสู่ในบริเวณของป่าโกงกาง
จัดไปแบบ Exclusive
ออกไปจากถ้ำเลสเตโกดอนแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกไปยังจุดตรงที่เราเห็นอยู่นี่ด้านหน้านะครับจะเป็นน้ำทะเลแล้วนะฮะออกไปจากป่าโกงกางนี้ไปก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณป่าโกงกางอยู่เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเล็กๆนะครับเมื่อกี้เราก็ปล่อยลูกกุ้งไปมีทั้งกุ้งทั้งปลานะครับเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
น้ำชั้นดีเลย
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่า
หลังจากที่เราออกจากถ้ำเลสเตโกดอนแล้วนะครับเราเดินทางมาอีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับมาถึงที่ท่าเรือปากบาลาเดี๋ยวเราไปไหนครับท่านผอ
ไปที่เกาะหลีเป๊ะนะครับก็จะใช้สปีดโบ๊ทไปก็กะว่าประมาณสี่สิบห้านาที
ครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าที่พักอย่างเดียวแล้วล่ะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรม ดำน้ำชมปะการังหรือว่าจะไปเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำรินะครับส่วนจะเป็นโครงการอะไรเนี่ยคงจะต้องติดตามชมกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว เป็นมากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร่องน้ำจาบังนะครับ ในกลุ่ม หมู่เกาะ หลีเป๊ะนะครับ ก็จะมีหลายๆเกาะด้วยกันนะครับ ช่วงเช้าเราสามารถจะมา snorkel ดำน้ำในบริเวณนี้ดูปะการังนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเราสามารถ ทำกิจกรรม CSR ต่างๆนะครับ ในโครงการนี้ที่มานี่ก็คือโครงการที่เตรียมจะ เป็นโครงการเก็บขยะนะครับ กับกลุ่มอนุรักษ์ แล้วก็ตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับทางสสปนและทางสทนก็ เตรียมการที่จะนำเสนอโครงการนี้กับกลุ่มคอร์ปอเรททั่วไปนะครับ เพื่อให้มาช่วยกันอนุรักษ์ ทะเลไทยนะครับ แล้วก็ สามารถทำกิจกรรมสำหรับ กลุ่มคอร์ปอเรทได้ครับผม ตรงนี้เป็นร่องน้ำจาบังนะครับ ในหมู่เกาะหลีเป๊ะสามารถมาดำดูปะการัง ซึ่งเห็นบอกว่ามีปะการังเจ็ดสีนะครับ ข้างล่างสวยงามมากนะครับ ยังไงตามผมมานะครับ
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับขณะนี้คณะผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้มาที่หมู่เกาะเกาะหินงามนะครับบริเวณนี้เนี่ยท่านจะเห็นทัศนียภาพรอบด้านเนี่ยเป็น เกาะต่างๆนะครับแล้วก็บริเวณนี้จะมีหินที่กลมเกลี้ยงนะครับ ซึ่งสวยงามมากมีข้อห้ามบอกว่าห้ามนำเอาหินมาซ้อนกันมีป้ายบอกไว้ชัดเจนเลยครับก็อยากจะขอว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยควรจะปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับเพราะว่าการที่ท่านไปซ้อนหินอยู่ตรงบริเวณ เนี่ยจะทำให้หินเนี่ยเสียหายมีแตกได้จริงอยู่ครับท่านวางแล้วก็นั่นเรียงคืนแป๊บเดียวเนี่ยท่านอาจจะไม่เห็นแต่ทุกๆครั้งมานักท่องเที่ยวมาทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งเข้าเนี่ยมันก็เกิดการเสียหายได้ในอนาคตเก็บสิ่งของงดงามเหล่านี้ไว้ให้กับลูกหลานท่านดีกว่าครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หน้าป้ายคำสาปเจ้าพ่อตะรุเตานะฮะสำหรับคนที่มาที่เกาะหินงามนะถ้าใครเก็บหินไปนะครับท่านคำสาปไว้นะครับผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไปผู้นั้นจะพบซึ่งความหายนะนานานับการจะประสบอุบัติเหตุจะกลับไม่ถึงบ้านจะหลุดพ้นจากหน้าที่การงานจะพบภัยพิบัติไม่มีที่สิ้นสุดจนถึงแก่ชีวิตครับนี่ครับเป็นคำสาปของเจ้าพ่อตะรุเตาสำหรับใครที่มานักท่องเที่ยวที่มาที่นี่และเอาหินกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับอย่าทำนะครับเก็บความสวยงามไว้ที่นี่นะครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตานะฮะพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อชรินทร์ขมิ้นอ่อนครับ
ชลินอะไรนะฮะ
ชรินทร์ขมิ้นอ่อนครับ
อ๋อครับพี่ฮะผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าสมัยเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมเคยมาเนี่ย มันจะมีนักท่องเที่ยวซ้อนหินใช่ไหม แต่ปัจจุบันเห็นมีป้ายห้ามเพราะอะไรครับ
ครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นการเปลี่ยนสภาพของหินนะครับจากที่เราเคลื่อนย้ายไปกองด้านโน้นนี้ความสมดุลของหินมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อเรากองเป็นเจดีย์หินขึ้นมา
ครับ
ซ้อนขึ้นมาขึ้นมาแล้วโดนนักท่องเที่ยวที่ว่าพวกที่ว่าชอบ ปาหินก็จะหินจะแตกลักษณะของหินจะแตกแล้วหินพวกนี้เมื่อแตกจะต้องใช้เวลานานอย่างน้อยเป็นร้อยปีกว่าที่มันจะสมบูรณ์กลับมาสู่สภาพเดิมอย่างเหมือนอย่างที่เราเห็นด้านนี้นะครับ
อืม
ครับมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นร้อยปีกว่าที่มันจะขัดโดยธรรมชาติ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันใช้ มนใช้แวว
คือถ้าแตะเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ อันตรายต่อนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะว่าหินพวกนี้จะเป็นลักษณะหินที่คม
ฮะ
เมื่อเราขึ้นมาเราไม่ใส่รองเท้ามันจะบาด เท้าของนักท่องเที่ยวเป็นอันตรายครับผม
อืมที่สำคัญคือมันใช้ระยะเวลานานที่จะกลับคืนมาสู่สภาพเดิม
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ผมฟังก็คือว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย เอาหินตรงนี้ไปไว้ฝั่งนั้นนะครับเรียงเรียงเรียงกันมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ความที่เป็นเกาะดั้งเดิมเนี่ยมันจะหายไปแล้วไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเกาะหรือเปล่าถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่แล้วพอมันโดนน้ำผสมเวลามันโดนลมขึ้นคลื่นเพราะว่าด้านนี้เป็นร่องร่องน้ำเราเรียกว่าร่องน้ำจาบัง
ครับ ครับ
เมื่อโดนกระแสลมพัดมาด้านหนึ่งด้านใด พวกหินพวกนี้ก็จะตกลงไปในทะเลเมื่อความสมบูรณ์ของความสมดุลของเกาะไม่มี
อ๋อ ครับ
หินพวกนี้ก็จะจมหายไป
อืมครับ นี่นี่ก็เป็นเหตุผลนะฮะที่แบบ น่าฟังมากนะครับก็ฝากนักท่องเที่ยวนะครับถ้ามาเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าประเทศไทยนะครับก็ฝากดูเอ่อเรื่องกฎ เรื่องอะไรที่ควรทำไม่ควรทำนะครับ
ครับแล้วก็ยังฝากอย่างหนึ่งคืออย่านำกลับบ้านเพราะว่าถ้า
ที่สำคัญเลย
ถ้าท่านนำกลับบ้าน ปีหนึ่งหลีเป๊ะมีคนมาเที่ยวเป็น สิบล้านคน
<laughs> ครับ
ถ้าคุณนำไปคนละก้อน
ไม่เหลือแล้ว
สิบคนสิบก้อนแล้วต่อไปคนรุ่นหลังก็จะไม่เห็นประมาณอย่างนี้ครับครับผม
ลูกหลานก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณพี่นะครับ
ครับผม
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว เป็นมากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ
สวัสดีครับวันนี้ทางสำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการรวมถึงสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวหลีเป๊ะใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราก็มาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์ ความสะอาดให้กับ บริเวณเกาะโดยรอบของหลีเป๊ะทั้งหมดเลยนะครับแล้วในวันนี้กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยรวมถึงทาง ผู้แทน
แททฮีโร่
ทั้งทีมของแท็กคิโร่นะครับจะเป็นยังไงลองท่านเลขาธิการตัวแทนของสมาคมผู้ประกอบการช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับ
ครับกลุ่มแททฮีโร่เนี่ยกำเนิดขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนับรวมตั้งแต่กำเนิดมาก็ประมาณสิบห้าเดือนโดยประมาณครับ เริ่มต้นเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนเป็นนักท่องเที่ยวจิตอาสาที่มาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะและเห็นว่าขยะบนเกาะหลีเป๊ะและเกาะโดยรอบเนี่ยมีขยะมากเขาก็เลยรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆเก็บขยะกันทุกวันจันทร์ นะครับ ส่วนสมาคมผู้ประกอบการเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเห็นเขาทำอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งก็เลยเกิดความสนใจว่าเอ๊ะฝรั่งกับคนไทยนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆเนี่ยทำอะไรกัน
ครับ
ก็เลยเข้าไปคุย ก็ได้ความว่าเนี่ยมาเก็บขยะเพื่อต้องการดูแลสิ่งแวดล้อม ก็เป็นความคิดที่ตรงกันกับทางผู้ประกอบการบนเกาะหลีเป๊ะเรานี่แหละว่าเราต้องการเที่ยวเกิดให้เกิดการท่องเที่ยวที่เป็นยั่งยืน
ครับ
ให้สภาพ สิ่งแวดล้อมมันสวยงามถึงลูกรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
ก็เลยเอางี้แททฮีโร่คิดตรงกับเรา
ครับ
แต่ผู้ประกอบการบนเกาะหลีเป๊ะเนี่ย ก็ยุ่งเรื่องทำการทำธุรกิจเวลาก็น้อย
ครับ
ก็เลยเอางี้ละกันแททฮีโร่มีมีเวลา มีจิตใจอยากจะทำ
ครับ
แต่ทุนน้อย
ครับ
ทางผู้ประกอบการบนเกาะหลีเป๊ะก็เลยสนับสนุน
ครับ
ทุกๆเรื่องที่แททฮีโร่ร้องขอมา
ครับ
ก็ช่วยกันทำมาตลอด
ครับ
ระยะเวลาสิบห้าเดือน
ครับ
โดยที่แททฮีโร่เนี่ยเขาจะขอเป็นเป็นเรือบ้าง เป็นอาหารบ้างเป็นเครื่องดื่มบ้างสุดแท้แต่ว่าเขาอาทิตย์นั้นเขาต้องการอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็วิธีการคิดของแททฮีโร่เนี่ยจะไม่สะสมสะสมเงินกองทุนเลยก็คือมาขออาทิตย์ต่ออาทิตย์
ครับ
ก็ต้องการความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมาเอามาบอกกล่าวกันเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไป
ครับ ครับ
คือทางสมาคมเคยจัดตั้งกองทุนให้เขาไม่เอา
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากยุ่งวุ่นวายเรื่องตัวเลขเรื่องเงินทอง
ครับ ครับขอบคุณครับวันนี้สสปนและสทนครับประมาณยี่สิบชีวิตใช้เวลาสี่สิบห้านาทีพิชิตขยะประมาณสองร้อยกิโลครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ท่านผู้ชมทั้งหมด ก็คงจะได้ดูตัวอย่างจากเราแล้วช่วยกันลดปริมาณขยะที่เกิดจากการผลิตภัณฑ์ของเม็ดพลาสติกนะครับ โลกก็จะน่าอยู่ขึ้นขอบคุณครับ
ครับ
เราคือผู้
เราคือผู้พิขยะโอเค มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป
เรื่องของการดูแลการจัดการขยะตามแนวพระราชดำริและมันเป๊ะเหมือนกันหมดฮะ
จะเดินทางไปต่างพื้นที่ เอ่อมองว่าเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ย
คุณต้องเข้าใจในเรื่องของเนี่ยจรรยาบรรณนะคะในวิชาชีพของเราว่าเรา
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับทริปสตูลนะครับที่ทั้งสองสมาคมเข้ามาร่วมสำรวจนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยวเรื่องเดียวนะครับยังมีเรื่องของสังคมแล้วก็ ยันไปถึงเรื่องของประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผอ.แล้วก็นายกสมาคมนะครับแล้วก็อุปนายกสมาคมนะครับพี่เม่นครับทริปนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ทริปนี้นี่เรา ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในการในการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยนอกจากเราจะมา แหล่งท่องเที่ยวที่เราเป็นธรรมชาติแล้วใน จังหวัดสตูลที่หลีเป๊ะนี่แล้วเนี่ยนะครับเรายังมี การอนุรักษ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งทางสมาคมเองเนี่ยเราก็ตระหนักถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ รักษาความสะอาดในแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของการอนุรักษ์ซึ่งซึ่งมาที่นี้เนี่ยเราได้พาสมาชิกผู้ประกอบการเนี่ยมาดูมาดูแหล่งด้วยและที่สำคัญเลยเรามาในโครงการพระราชดำริ เราเน้นเรื่องของการเก็บขยะนะฮะเรื่องของขยะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยให้ให้ให้ตระหนักถึงเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
ครับผม
ครับ
ท่านนายกเหรอครับ
ก็ถือว่าเป็น ตัวอย่างหนึ่งนะครับในความร่วมมือระหว่าง สำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับผมเชื่อว่าภาพยนตร์ชุดนี้วิดีทัศน์ชุดนี้คงจะ นำตัวอย่างให้เห็นนะครับซึ่งคนที่จะได้ชมเนี่ยก็คงจะเป็น พี่น้องประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นตัวอย่างในภาพยนตร์ชุดนี้เนี่ยท่านก็อาจจะนำไปปรับปรุงหรือว่านำไปปรับใช้กับทริปเส้นทางการเดินทางของท่านเพื่อที่จะให้ การทำเส้นทางเดินทางเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมีส่วนในการที่จะร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม หรือว่านำไปใช้เพื่อให้เกิดรายการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวธรรมดาทั่วไปเองเนี่ยท่านก็อาจจะมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ นำเอาสิ่งที่ได้เนี่ยไปปรับใช้เพื่อให้การท่องเที่ยวมันเกิดความยั่งยืนนะครับต่อไปได้ครับ
ครับท่านผอ.ครับ
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการ โครงการประชุมเมืองไทยภูมิใจช่วยชาตินะครับแล้วก็มัน โครงการย่อยก็คือเรื่องของการจัดทริปนะครับเข้ามาดูในส่วนของโครงการพระราชดำรินะครับเป็นทริปแรกนะครับที่หลีเป๊ะนะครับซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริในเรื่องด้านการกำจัดขยะนะครับก็จะมีทั้งทั้งหลีเป๊ะแล้วก็กลุ่ม เกาะรอบๆต่างๆนะครับกลุ่มเกาะอาดังราวีนะครับ แล้วก็ตะรุเตาก็ได้มีโอกาสเห็นนะครับก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นจุดที่ บันดาลใจให้กลุ่มบริษัทนะครับที่จะเดินทางมาจัดประชุมหรือว่าท่องท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลเนี่ยนะครับ ได้เห็นตัวอย่างว่าสามารถทำ โครงการ ร่วมโครงการกำจัดขยะได้นะครับเป็นเป็น CSR ที่บริษัทสามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็ยังจะมีอีกหลายทริปที่เราจะจัดร่วมกับทางสทนนะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับต้องขอบคุณ กลุ่ม ที่ดูแลนะครับทางที่หลีเป๊ะนะครับทางอบต.สาหร่ายนะครับทั้งที่จังหวัดสตูล นะครับทางท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะครับ แล้วก็กลุ่มสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลด้วยนะครับรวมทั้ง กลุ่มที่ อนุรักษ์โดยการเก็บขยะนะครับในในหลีเป๊ะทั้งหมดเลยนะครับครับผมขอบคุณครับครับ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับนะฮะก็ยังไงก็ติดตามรายการมากกว่าเที่ยวนะครับเพราะว่าทริปนี้เรามากกว่าเที่ยวจริงๆนะครับเราไม่ได้มาเที่ยวเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับเราได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมรวมถึงสืบเนื่องไปถึงระดับประเทศชาตินะครับยังไงสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับมากกว่าเที่ยวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว
เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว